สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง ฟรีดอกเบี้ย คนพิการกู้ฉุกเฉินได้ รายละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันเลยนะคะ สำหรับคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถขอกู้ได้รายละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีผู้ค้ำ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ระยะเวลาผ่อนชำระ สอง ปีค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์กู้นะคะ คุณสมบัติบอกเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าจะต้องมีบัตรคนพิการ หรือเป็นผู้ดูแลคนพิการก็ได้ ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาท ประกอบอาชีพอิสระในท้องที่ยื่นกู้นะคะ และที่สำคัญต้องได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ จึงจะเข้าเงื่อนไขนี้นะคะ ส่วนถ้าใครที่เข้าเงื่อนไขแล้วเราก็สามารถยื่นขอได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ที่เว็บไซต์ระบบบริการกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการ ก็คือที่เว็บไซต์ e fund dot d e p dot go dot t h นั่นเองค่ะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สายด่วน หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝ้ายขอเป็นกำลังใจให้กับผู้พิการหรือคนพิการทุกคนแล้วกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ